ความสุขในความหมายของแต่ละคนไม่เหมือนกัน อยู่ที่ว่าเราจะให้นิยามของความสุขของตัวเราเองเป็นแบบไหน ถ้าเราสร้างเงื่อนไขสร้างนิยามให้กับความสุขของตัวเองมากเกินไป เราก็จะหาความสุขได้ยาก เราก็จะเข้าถึงความสุขได้ยาก แต่เมื่อไรที่เราไม่มีเงื่อนไขกับความสุข เราก็จะมีความสุขได้ง่ายขึ้น แม้อยู่คนเดียวก็ยังมีความสุขได้ แม้ไม่ได้มีเงินมากมายในบัญชีก็ยังสามารถมีความสุขได้ แม้ยังไม่ได้แต่งงาน ยังไม่ได้มีคนรัก ยังไม่ได้มีครอบครัว มีสามี มีภรรยา มีลูก ก็ยังสามารถที่จะมีความสุขได้ ความสุขนั้นไม่จำเป็นต้องมีวัตถุสิ่งของผู้คนในครอบครองมากมายแต่ความสุขนั้นอยู่ที่ความรู้สึกและอารมณ์ของเรา แค่รู้สึกดีก็สามารถมีความสุขได้แล้ว แค่เรามีความสงบในจิตใจของเราก็มีความสุขได้แล้ว แค่ได้ทำงานที่เรารักก็มีความสุขได้แล้ว แค่ได้ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำในสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราถนัด เราก็สามารถมีความสุขได้แล้วดังนั้นอย่าเปรียบเทียบความสุขของเรากับคนอื่น และอย่าเอาความสุขของคนอื่นมาวัดค่ากับความสุขของตัวเราเอง แค่เราทำอะไรแล้วรู้สึกดีอารมณ์ดีก็ถือได้ว่าเราเป็นคนหนึ่งที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นคนที่มีความสุขแล้ว